สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องบอลบอลออนทัวร์นะครับ ก็ขออนุโมทนา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้หลวงตาพักเที่ยงที่นี่ใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
บ้านเลขที่
152แล้วมั้ง
ฮะ
บ้านเจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างในนี่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
อ๋อ บ้านเลขที่ยังไม่มีเหรอ
จ้ะ
มียังครับ
มีแล้วจ้ะ
บ้านเลขที่ประมาณ
152
152เนาะไม่ใช่ประมาณเนาะของแท้เลยเนาะ152อันนี้ตำบลอะไรครับเนี่ย
ตำบลหนองบัวละครค่ะ
อำเภอ
ด่านขุนทด
ด่านขุนทดอยู่เนาะเป็นหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
หมู่บ้านโค้งตะเคอ
ของตะคอเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็สรุปก็คือวันนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับ พักเที่ยงที่นี่ครับ เพื่อให้คณะลูกศิษย์ที่ติดตามนะครับ รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับเนาะขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะสรุปก็คือพักกันที่นี่ครับเนาะสาธุนะครับนี่ก็ญาติธรรมมารอกราบหลวงตานะครับเนาะ มารอกราบหลวงตานะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบอลบอลออนทัวร์ด้วยนะครับ สรุปนะครับวันนี้ก็บ่าวถินก็ออกมาก่อนนะครับเนาะ หลวงตาท่านจะพักเที่ยงเพื่อให้ญาติธรรม แล้วก็คณะลูกศิษย์ที่ติดตามแล้วก็ทีมอาสากู้ภัยด้วยนะครับ ที่ ติดตามหลวงตาครับ จะได้รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็นั่งรอนานไหมสาวน้อยรอนานบ่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า รอนานบ่จ้า
ค่ะ
ไม่นานเนาะเดี๋ยวหลวงตาก็มาแป๊บหนึ่งเนาะหลวงตาก็จะพักที่นี่เนาะดีแล้วเรามารอก่อนเนาะ ถ้ารอทีหลังหลวงตาเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงนะจ้า ขอบคุณนะครับ สาธุครับ นั่งเก้าอี้ได้เด้อเพิ่นให้นั่งได้นะครับ
นั่งแล้วจะลุกยากต้องช่วยพยุงกันหลาย
อ๋อ อันนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะ ต้องพบแพทย์ตลอดบ่ต้องหาหมออยู่ตลอดเลยเนาะ
บำบัด
แม่นกับมันแต่ว่าถ้าเราบำบัดก็หายครับให้เพิ่นให้พ่อแม่โอ้คุณแม่ก็ทำความสะอาดถนน
สอบติดครูดาสอบบรรจุครูเนี่ยไม่กี่วัน
อ๋ออันนี้สอบบรรจุอ๋อเดือนหน้าจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวบอกหลวงพ่อเพิ่นเด้อเดี๋ยวบอกหลวงพ่อเพิ่นเด้อครับสาธุอันนี้ก็รอกราบหลวงตานะครับเนาะ ครับรอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานครับ อันนี้เส้นทางนี้ไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะมาจากชัยภูมิค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ค่ะมาจาก
อันนี้ก็มาจากชัยภูมิเนาะ
ค่ะ
โอ้มาดักรอเลยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห มานานยังครับเนี่ยมารอนานไหม
ยังไม่นาน
ยังไม่นานเนาะออกจากบ้านกี่โมงครับเนี่ย
8 โมงค่ะ
8 โมงเนาะมาจากเขตชัยภูมิเนาะหลวงตาท่านก็มุ่งหน้าน่าจะเป็นอำเภอพระทองคำนะครับ ข้างหน้า อันนี้ก็นะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมนะครับในตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องบอลบอลออนทัวร์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับอนุโมทนาสาธุครับผมอันนี้หมู่บ้านหยังครับเนี่ย
บ้านโค้งตะคอจ้ะ
บ้านโค้ง
จ้ะ
บ้านโค้งอย่างนะ
บ้านโค้งตะคอ
บ้านโค้งตะขออำเภอด่านขุนทดเนาะตำบลเหรอครับผม
จ้าตำบลหนองบัวละคร
ตำบลละคร
จ้า
ครับเนาะมุ่งหน้าสู่อำเภอ อะไรเนี่ย
ท่าทองคำ
พระทองคำเนาะ
จ้า
ครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะรอกราบหลวงตานะครับ ดีใจไหมครับ
ดีใจจ้า
ดีใจเนาะได้กราบหลวงตาเนาะ
เตรียมรอ2 วัน 3 วัน
โอ้ <laughs> เนาะเพราะว่าเส้นนี้ ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่หลวงตาท่าน จาริกธุดงค์ผ่านเนาะ
จ้า
เป็นบุญเป็นกุศลนะเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็มา บ้านอื่นอยู่ไกลๆโน่นต้องมาตั้งแต่2 โมงเช้าเนาะ
จ้า
เราผ่านหน้าบ้านเราก็เป็นบุญเป็นกุศลนะท่านหลวงตาท่านจาริกธุดงค์ผ่านนะครับ
จ้า
อนุโมทนาสาธุนะครับคุณพี่ครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องบอลบอลออนทัวร์ด้วยครับ สาธุครับ สวัสดีครับ